I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ แย่งยันผู้บริหารผีขอลุ้นแย่งดึงมิเชลนั่งผอ.กีฬาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ขอลุ้นดึงพอลมิเชลผู้อำนวยการกีฬาของโมนาโกกลับมาทำงานในอังกฤษเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลที่มีข่าวก่อนหน้านี้ มิเชลในวัย 41 ปีให้สัมภาษณ์ว่าเขาต้องการอำลาโมนาโกในช่วงซัมเมอร์เพราะต้องการกลับไปทำงานที่อังกฤษบ้านเกิดซึ่งเขาก็ เข้าทางลิเวอร์พูลครับที่กำลังหาตัวแทนมานั่งเก้าอี้ในตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาแทนจูเลียนวอร์ดที่กำลังจะย้ายไปทำงานกับอาแจ็กซ์หลังจบฤดูกาลนี้พอดี อย่างไรก็ตามในขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังเจรจากับมิเชลอยู่นะครับล่าสุดมีรายงานจาก The Independent นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็สนใจที่จะเจรจาดึงมิเชลมานั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาเช่นเดียวกันแต่นั่นจะเป็นการในกรณีที่เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ซื้อสโมสรปีศาจแดงได้สำเร็จนะครับ โกนาเต้ให้คำมั่นขอทุ่มเทอย่างเต็มที่ที่จะพาหงแดงกลับมาบินสูงอีกครั้ง อิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสให้คำมั่นสัญญาในการทุ่มเทเต็มที่ที่จะพาหงแดงจบฤดูกาลให้แข็งแกร่งให้ได้ โกนาเต้ย้ายมาจากอาบาริซิกเมื่อฤดูกาลก่อนครับมีส่วนสำคัญในการพาทีมหงแดง ลุ้น4แชมป์ในฤดูกาลแรกของเขากับทีมอีกด้วยอย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้ เป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับเขาและเพื่อนร่วมทีมโกนาเต้ยังไม่ขอยอมแพ้ง่ายๆเมื่อคุณได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลคำถามจริงๆก็คือ ฉันจะไปที่ไหนต่อไปได้ล่ะโกนาเต้กล่าวเพื่อที่จะให้อยู่กับสโมสรแห่งนี้คุณต้องทำผลงานให้ได้เป้าหมายของผมก็คือการเป็นส่วนหนึ่งของทีมในระยะสั้นและระยะยาวแน่นอนการคว้าแชมป์ทุกรายการ เรายอมรับเลยฤดูกาลนี้มันซับซ้อนกว่าสำหรับพวกเราทุกคนทั้งสโมสรไม่มีใครเหมาะที่จะพูดถึงเหตุผลได้ดีไปกว่าโค้ชเราโชคไม่ดีที่มีผู้เล่นบาดเจ็บจำนวนมากเช่นผมเองด้วยนะครับในช่วงต้นฤดูกาลบางทีเราอาจจะขาดกำลังคนภาระงานเข้มข้นและมันก็ซับซ้อนแต่ฤดูกาลยังไม่จบนะครับต้องสู้ต่อไป รู้จักเจ้าหนูฟลอเรียนเวิร์ตนะครับทำไมลิเวอร์พูลบาร์ซ่ามาดริดถึงอยากได้ตัวรู้จักเจ้าหนูฟลอเรียนเวิร์ต ทำความรู้จักเจ้าหนูฟลอเรียนเวิร์ตวันนี้คิดวงการลูกหนังเมืองเบียร์นะฮะและมีข่าวว่าลิเวอร์พูลพร้อมเปิดศึกไล่ล่าลายเซ็นแข่งกับ2ทีมยักษ์ใหญ่ในสเปน ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังยืนยันว่าลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด3สโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปกำลังให้ความสนใจฟลอเรียนเวิร์ตกองกลางดาวรุ่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โรมาโน่ทวีตข้อความว่าฟลอเรียนเวิร์ตกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในฐานะนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากที่สุดคนหนึ่งในโลกแต่เบอร์เลเวอร์คูเซนยังคงมั่นใจและเชื่อมั่นว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปจนถึงปี 2024 เป็นอย่างน้อย บาร์เซโลนาเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลต่างก็กำลังติดตามดูสถานการณ์ของเขาซึ่งแน่นอนว่าการแข่งขันยังเปิดกว้างเ 100% โดยสำหรับเจ้าหนูเวิร์ดนะครับในวัย 19 ปีมีเส้นทางการค้าแข้งและผลงานที่ดีเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปดูกันเลย เราเริ่มต้นที่เส้นทางลูกหนังของเขา เวิร์ตเกิดที่เมืองฟูลฮามส์นะครับประเทศเยอรมันเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมปี 2003 ก่อนจะเข้าไปอยู่ในทีมเยาวชนของ SC กรุนไวส์บาริวิลเลอร์เมื่อปี 2008 จากนั้นมิดฟิลด์ดาวโจนก็ย้ายไปอยู่กับ FC โคโลนในปี 2010 ก่อนที่อีก 10 ปีต่อมาจะถูกไบเออร์เลเวอร์คูเซนดึงตัวไปร่วมทีมและประเดิม ลงเล่นกับในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนชุดใหญ่ปี 2020 เวิร์ดลงเล่นในเกมบุนเดสลีกาให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนไปทั้งหมด 69 นัดทำได้ 13 ประตูและเมื่อทุกรวมทุกรายการเขาลงเล่นไป 91 นัดทำได้ 21 ประตูนะครับ สไตล์การเล่น เวิร์ดเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกและปีกซ้ายรวมทั้งสามารถดันสูงขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าคนที่ 2 ก็ได้แต่บทบาทนี้อาจไม่เข้ากับระบบ 4-3-3 ของเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลโดยวัยเพียงแค่ 19 ปีทำให้เวิร์ดยังสามารถพัฒนาฝีเท้าได้เยอะ หลังเวลานี้ถูกยกให้เป็น wonderkid ของวงการลูกหนังเมืองเบียร์เวิร์ดเป็นนักเตะที่มีเทคนิคที่ดีสามารถเลี้ยงบอลกินตัวคู่แข่งรวมทั้งมีความคล่องตัวสูงมากมีวิสัยทัศน์และยังทำได้ดีกับการยิงไกลได้ดีด้วย ครอบครัวนักฟุตบอลจูเลียนนะครับพี่สาวคนโตของเวิร์ดก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพและในกับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเหมือนกันและฝีเท้าดีถึงขั้นติดทีมชาติเยอรมนีในระดับเยาวชนมาแล้ว ส่วนคุณพ่อของเขาก็เป็นประธานสโมสร SV กรุนไวส์บาวีเรเลอร์ทีมท้องถิ่นของเวิร์ดที่เคยเล่นด้วยก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมโคโลน เขาเป็นแฟนบอลทีมไหนเว็บไซต์ฟุตบอลเอสปัญญาเปิดเผยว่าเวิร์สกองกลางในวัย 19 ปีเป็นแฟนบอลตัวยงของบาร์เซโลนาส่วนในเกาะอังกฤษไม่มีรายงานชัดเจนว่าเจ้าตัวชอบทีมไหนนะครับ อนาคตใหม่ทีมชาติเยอรมันเวิร์ดติดทีมชาติเยอรมนีมาแล้วนะครับไล่ตั้งแต่ชุด U15 U16 U17 และ U21 ซึ่งในชุดหลังเจ้าตัวทำสถิติเป็นอายุน้อยที่สุดที่ติดทีมชาติเยอรมันด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปีกับ 159 วัน เมื่อเดือนตุลาคมปี 2020 นะครับนอกจากนั้นเวิร์ดก็ยังติดทีมชาติเยอรมนีชุดใหญ่ไปแล้ว 4 นัดหลังถูกเรียกติดทีมชาติเยอรมันครั้งแรกในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกเมื่อเดือนมีนาคมปี 2021 และลงสนามในเกมแรกนัดชนะลิกเทนสไตน์ 2-0 เมื่อวันที่ 2 กันยายนปี 2021 โดยลงมาเป็นตัวสำรองของโยชัวคิมมิชในนาทีที่ 82 นะครับ นี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจากฟลอเรนซ์ เวิร์ดนะครับนักเตะอนาคตใหม่ของเยอรมัน มาก้าเปิดเผยนะครับอาเซนซิโอจ่อลามาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้มาโกอาเซนซิโอมีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ คาร์ลอส กาปิโอนะครับผู้สื่อข่าวของมาก้ารายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าการทำข้อตกลงระหว่างมาโกอาเซนซิโอกับมาดริดแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วในเวลานี้และแนวรุกในวัย 27 ปีซาเวลอลาทินซานติโกเบอร์นาเบลหลังสิ้นสุดสัญญากับทีมชุดขาวนะครับ รายงานก่อนหน้านี้ระบุมาดริดเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับ ทางด้านของมาโก อาเซนซิโอที่มีค่าจ้าง 4 ล้านยูโรต่อปีแก่นักเตะแต่มันยังไม่พอใจของมาโก อาเซนซิโอที่เขาต้องการปีละ 6 ล้านยูโรนั่นทำให้การเจรจาไม่มีความคืบหน้าขณะเดียวกันทีมราชันชุดขาวก็ไม่มีความตั้งใจที่จะปรับปรุงข้อเสนอเพื่อเพิ่มความโน้มน้าวจิตใจให้นักเตะอยู่ต่อกับสโมสรต่อไปและตอนนี้พอจะสรุปได้ว่าการทำข้อตกลงใหม่จะไม่เกิดขึ้นแล้วสถานการณ์ดังกล่าวทำให้แนวรุกในวัย 27 ปีสามารถย้ายออกจากสโมสรแบบไม่มีค่าตัวเมื่อสัญญาของเขาหมดลง ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้โดยมีหลายทีมที่สนใจเซ็นสัญญากับมาโก อาเซนซิโอมีทั้งลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเอซีมิลานยูเวนตุสหรือแม้แต่คู่ปรับตัวฉกาจอย่างบาร์เซโลนา นับตั้งแต่ย้ายมาจากบาร์กาในปี 2005 อาเซนซิโอลงเล่นกับเรอัลมาดริดไปถึง 269 เกมทำได้ 56 ประตูและ 29 แอสซิสต์แม้ว่าสตาร์แนวรุกในวัย 27 ปีมีความปรารถนาที่อยู่กับทีมชุดขาวต่อไปก็ตามแต่ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะแยกทางกันในช่วงซัมเมอร์นี้เว้นแต่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปในช่วงเวลาอีก 3 เดือนที่เหลือนะครับนั่นก็คือเรอัลมาดริดเพิ่มค่าเหนื่อยให้นั่นเอง กำไรแล้วล่ะอันเดอร์เลพร้อมขายโกให้กับหงแดงและปีศาจแดงที่สนในราคาเพียงแค่ 13 ล้านยูโร อันเดอร์เลนะครับทีมดังของเบลเยียมพร้อมที่จะขายบาสแฟกูเกนส์นายประตูดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์ที่ตกเป็นเป้าหมายของแมนยูและลิเวอร์พูลออกจากทีมด้วยค่าตัวเพียงแค่ 13 ล้านยูโรเท่านั้นตามการรายงานจากสื่อเบลเยียม HLN นะครับรายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาตัวแทนของเควินเคลเฮอร์ที่มีแววที่จะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เช่นเดียวกับที่แมนเชสเตอร์ต้องการที่จะได้นายทวารมือสองมาเป็นตัวแทนของ WR ในอนาคตโดยทั้งสองทีมเล็งไปที่แฟรนซ์บรูเกน นายประตูชาวฮอลแลนด์ที่เพิ่งถูกเรียกตัวติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุดใหญ่ครั้งแรกและได้รับโอกาสลงฝึกซ้อมกับอันเดอร์เลชในฤดูกาลนี้และทำผลงานได้เข้าตามแมวมองทั้งคู่ทั้งนี้สื่อดังกล่าวระบุว่าอันเดอร์เลชพร้อมปล่อยตัวนายประตูรายนี้ออกจากทีมด้วยเพียงแค่ค่าตัว 13 ล้านยูโรหลังพวกเขาได้ตัวมาจาก NEC เบรดาเมื่อ 3 ปีก่อนในราคาแค่ 300,000 ยูโรเท่านั้นนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 25 มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ